เพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เลิกงานกะว่าจะไปเล่นนาค่ะเพื่อนๆ มาเห็นลำห้วยนะคะ ฝายน้ำล้น บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ก็เลยจอดรถถ่ายมุมติดลำห้วยฝั่งนายายมอนเนาะค่ะ นายายมอนจะทางเทิงจะติดถนนนะคะ ทางล่างจะติดลำห้วย นี่ล่ะค่ะ มีฝายน้ำล้น คุณสามีก็มาหาเลาะเบิ่งค่ะ ว่าน้ำมันแฮงปานใดเนาะค่ะ ฝนตก 4 วันเนาะค่ะ นี่ล่ะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา แถวนายายมอนเนาะค่ะ น้ำก็ไหลไปนะคะ น้ำล้น ปีนี้น้ำหลายค่ะ น้ำเกือบเต็มห้วยเลย ห้วยลึกๆค่ะ น้ำแฮงเนาะค่ะเพื่อนๆ น้ำบ่ได้ล้นทางจั่งซี้มาหลายปีแล้วเด้ค่ะ
น้ำก็จะไหลไปเรื่อยๆค่ะ ไปลงหนองค่ะ ลงห้วยแจ้แหวเนาะค่ะ ห้วยสมสนุก
แถวละแวกบ้านยายมอนเอิ้นว่าสระขุมปูนเด้อค่ะตรงนี้เด้อ
นะคะไปเรื่อยๆ น้ำก็ย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นลำห้วยธรรมชาตินะคะ พุ้นละ รถยายมอนจอดอยู่พุ้นละจ้า ไปเล่นนากันจ้า
น้ำหมุนตะไคร่นะคะ น้ำมันล้น ไฮ่นามันก็จะไหลลง ไหลลงลำห้วยนะคะ น้ำมันเบียดกันลง มันก็เลยเป็นเฮ็ดให้บ้านยายมอนเอิ้นหมุนตะไคร่ค่ะ ปูตัวนี้ก็ออกหาคู่ค่ะ ออกหาบ้านใหม่ หาคู่ค่ะ นี่แหละวิถีธรรมชาติแถวบ้านยายมอนค่ะเพื่อนๆ อากาศดีดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ